สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์สุรพลสารไม้สัก เรื่องพระหลวงปู่ทิมวัด พระหลวงปู่ทิม
มาหลวงปู่ทิม
อิสโก ออกวัด ไร่วารี
ละหารไร่ ไร่วลี
วัดไร่วารีเป็นกับวัดละหารไร่นี่คนละวัดกันหรือวัดเดียวกันครับอาจารย์
วัดเดียวกันวัดเดียวกันยังจะเปลี่ยนชื่อวัดวัดมั้ง
เป็น
น่าจะ
น่าจะเปลี่ยนชื่อภายหลังเป็นวัดละหารไร่ทำไมเขาถึงเรียกว่าออกวัดไร่วารี
นะครับ ก็เที่ยวแรกที่ท่านออกทำพระ แจกเนี่ยออกที่วัดไร่วารี
ครับ
ออกครั้งแรกเลยก็ที่วัดไร่วารี
ครับ
ใช่ไหมแล้วต่อมาถึงจะออก ขุนแผนของ
วัดละหารไร่
ล้อพิมพ์ของทหารไร่
ครับวัดวัดวัดไร่วารีนี่มัน
เนี่ยยัง
เป็นชื่อเก่าของวัด
เป็นชื่อของวัด
ตอนนั้นออกพระพระขุนแผนออกไม่สวยใช่ไหมอาจารย์ตอนนั้น
ก็ก็ก็ยังพอสวยนะแต่พอหลังจากนั้นมาบล็อกทำไมถึงไม่สวยก็ไม่รู้
ครับตอนนี้คืออันนี้ออกวัดไร่วารีอันนี้เป็นพระ
ครับครับ
พิมพ์สมเด็จ
อันนี้พิมพ์พระประธาน
เป็นพระพิมพ์พระประธาน
พระประธานของวัดไร่วลี
อ่าพระประธานนี่เป็นพระประธานในโบสถ์ในในอุโบสถ
ในโบสถ์ในโบสถ์ในโบสถ์
ในอุโบสถของ
เดี๋ยวโคตรใกล้ๆเออ
อันนี้นะครับ
โคตรใกล้ๆเนี่ย แล้วก็ชื่อชื่อเห็นไหม
อาจารย์มันดูเหมือนใหม่มาก อาจารย์ต้องอาจารย์อาจารย์ต้องอธิบายหน่อยทำไม
<laughs> เพราะว่า มันไว้ในแบงก์ไง
เอาไว้ในแบงค์
แล้ว เราไว้ในแบงก์แล้วก็ผมซีน
ซีนอย่างดี
ซีนอย่างดีเพราะฉะนั้นมันก็ยังใหม่เพราะอากาศไม่เข้า
ครับ ครับ อันนี้อาจารย์เป็น
ชัดไหมชัดไหมเห็นชัดไล่ว่าไล่วอลีไหม ตัวเล็กๆข้างล่าง
ครับ อาจารย์นี่เขาออกในแจกในงานอะไร
ผมก็จำไม่ได้อะเพราะว่ามัน ผมไปถึงก็ได้มาอย่างเงี้ย
ครับ เดี๋ยวอาจารย์ดูนี่ ไปถึงก็ได้มาอย่างนี้
ครับพอพอทำบุญปั๊บ
ทำบุญปุ๊บอาจารย์เขาก็กอบเกาะกำกำมาให้อย่างนี้
เขาก็กรอบให้ เพราะนั้น นอกจากนั้นแล้วไม่รู้ทั้งนั้นเพราะไปทำบุญเขาก็ส่งมาให้
ครับ
แล้วก็กลับ
ครับ
พอไปทำอีกทีเขาก็ส่งมาให้แล้วก็กลับ
ครับ
เพราะนั้นจะถามว่า ใครทำหรือหรือใคร แบบไหนไม่ไม่รู้ทั้งนั้น
ครับ
รู้แต่ว่ารับมาจากวัดเป็นอย่างเงี้ย
อาจารย์เข้าวัดละวัดละวัดแต่ก่อนนู้น ป้ายวัดคือเขียนป้ายวัดไร่วารีเลย ตอนที่อาจารย์ไปอ่ะ
มันก็จำไม่ได้แล้วรู้แต่ว่า เออพอไปแล้ว ผมไปไปตอนนั้นน่ะมันเป็นวัดละหารไร่แล้ว
ครับ
ก็เปลี่ยนจากไร่วารีเป็นละหารไร่แล้ว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องไร่วารี เออ เรา ไม่เห็น
ครับ
รู้แต่ว่า เออ พอผมได้จากท่านมาเออทำไมมันเป็นวัดไร่วารี
ครับ ครับ ก็ก็ถามก็งงเหมือนกัน
งงแต่ใช่
ไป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 วัดละหารไร่แต่ได้พระวัดวัดไร่วารีมา
วัดไร่วารีครับ เนี่ย ข้างหลังนี่ก็เป็น วัดไร่วารีชัดๆดูดิ
ครับ
เอาอย่างชัดๆถ่าย เขาจะได้เห็นว่า มันเป็นของวัดไร่วารี
อ๋อ ด้านหลังก็เขียนวัดไร่วารี
ครับครับไร่วารี เนี่ยอย่างนี้ชัด
เดี๋ยวจะ
นี่อย่างเงี้ยวัดไร่วารี
เนื้อเนื้อนี้มีการทำเยอะหลากหลายมาก
เท่าที่ของวัดไร่วารีผมได้มาเท่านี้
ครับ อาจารย์ตอนนั้นไปวัดวัดวัดละหารไร่หรือวัดไร่วารีเนี่ยยากไหม
ละยากเลยต้องอย่างที่บอกต้องเอาสิบล้อไป
ครับ
แล้วก็เออ มันยังเป็นป่าอยู่เลย
อาจารย์อาจารย์ อยู่ฝั่งไหนของแม่น้ำตอนไปอ่ะมาจอดรถฝั่งวัดหรือฝั่งตรงข้ามวัด
ฝั่งตรงข้ามวัดน่าจะตรงข้ามวัด
แล้วเดินข้ามไป
อ่าเป็นสะพานข้ามไป
ครับ สภาพของวัดเปลี่ยนไปไกลไหมอาจารย์จากวันนั้นถึงวันนี้
โอ้โหเปลี่ยนเป็นจำไม่ได้เลย
ฮะ
จำไม่ได้
จำไม่จำจำอะไรเก่าๆของวัดไม่ได้เลย
โอ้โหมันเปลี่ยนสภาพใหม่หมดเลย
ครับ อาจารย์พระ
แล้วแล้วของรุ่นของไร่วารีนี่นะมีอยู่สองอย่างนะ
ครับ
อย่างหนึ่งก็คือข้างหลังฝังพลอย
อันนี้ข้างหลังฝังพลอยแบบนี้
อ่าข้างหลังฝังพลอยแล้วก็ข้างหลังไม่ฝังพลอย
ฝังตะกรุด
อ่าฝังตะกรุดมีฝังตะกรุดกับฝังพลอย
อ่า
เนี่ย เนี่ยตะกรุดกับพลอย
ฝังตะกรุดกับฝังพลอย
อืม
ตะกรุดนี้ฝังกี่ดอกอาจารย์
มันมีทั้งสองดอก
อ๋อบางบางอันเขาฝังทั้งตะกรุดทั้งพลอยเลย
ใช่ใช่
อันนี้มีสามอย่าง
<laughs> นั่นแหละ
อาจารย์พลอยแต่ก่อนผมพลอยแถวนั้นเยอะ
โอ้ยเยอะแยะ
ครับ
เพราะ จังหวัดตราดเขามาถวายกัน
ครับ
อำเภอเขาสมิงอ่ะอาชีพเขาผดพลอยอ่ะ
ครับ ครับ
เขาก็มาถวายกัน
อ๋อพลอยจากจังหวัดตราด
จังหวัดตราดเขาสมิงอ่ะ
ครับ อาจารย์เจอในท้องตลาดไหมพระพวกนี้
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยมีแต่มีแต่ขุนแผนอย่างนั้นแต่อย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
ไม่มี เพราะว่าผมก็ไม่รู้ไปไหนหมดนะแต่อยู่ที่ผมทำเนี้ย
ครับ อ๋อมีทั้งฝังตะกรุดสองดอกสามดอก
ครับครับ
สลับพลอย
ครับ
อาจารย์แต่ก่อนนู้นเขาสั่งเท่าไหร่เท่าไหร่นี่เขาคงไม่ได้จะกะกะเกณฑ์ใช่ไหม
ก็อย่างที่ผมบอกพอไปทำบุญท่านก็ให้มา
ครับ
แต่เมื่อก่อน องค์ละสิบบาทนะ
ครับ
ที่วัดตั้งไว้องค์ละสิบบาท
ที่ที่วัดตั้งไว้องค์ละสิบบาท
แต่ว่าอ่ะสมัยน้อง แต่ว่า
ที่วัดอะครับ
พอพอทำบุญทีท่านก็กรอบให้เยอะแยะ
ครับ
เพราะว่า
แต่ก่อนนู้นไม่มีราคา
ใครจะรู้จักอยู่ในป่า
ครับ คนกรุงเทพรู้จักไหม
น่าจะไม่ค่อยรู้จักผมว่ามันรู้จักทีหลังนี่แหละตอนหนังสือก็ประโคมกันนี่
ครับแต่ก่อนนู้นคนคนกรุงเทพไม่รู้จักหลวงปู่ทิม
ผมว่ามันแทบจะไม่มีใครรู้จัก
ครับ อาจารย์พระหลวงขุนแผนหลวงปู่ทิมเนี่ยใช้ดีทางไหน
ทั้งเมตตามหานิยมทั้งแคล้วคลาดหนังเหนียว
ครับ
ครอบจักรวาล
ครับ
คือใช้ได้หมดอยู่ที่อธิษฐานจิต
ครับ ครับ
ในรุ่นนี้รุ่นนี้เป็นเป็นพระประธานในวัด
ในในพระอุโบสถ
ใน ในพระอุโบสถ
พิมพ์พระประธานในอุโบสถ
พิมพ์พระประธานในอุโบสถ แล้วก็นี่เป็นพิมพ์ของท่านที่เป็นขุนแผน
ครับ
นี่รุ่นแรก
ครับ
ของวัดไร่วรี
เป็นพระขุนแผนรุ่นแรกของวัดไร่วารี
ครับครับ
อาจารย์ทำไมถือว่าเป็นรุ่นแรก
อ่ะก็ ก็มันมีอยู่ ผมไม่เห็นเยอะมีเฉพาะ ที่ผมเท่านั้นแหละ
ครับ
เออที่ได้มามันก็มีแค่นี้
ครับ
ผมก็เลยว่าของรุ่นแรกของวัดไร่วรี
ครับ
ใช่ไหมไอ้ส่วน ส่วนที่ละหารไร่ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาคุยกัน
เอาเอาเดี๋ยวมาคุยเดี๋ยวจะให้ดูอีกชุดหนึ่ง เนี่ยมัน
ของวัดไร่วารีเนี่ยจะมีฝังฝังพลอยล้วนๆตาตะกรุดล้วนๆแล้วก็ฝังพลอยกับตะกรุด
ฝังพลอยฝังพลอยล้วนแล้วก็ฝังพลอยกับตะกรุด ครับครับมีสามอย่างเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ฝังพลอย
มีมีมีฝังตะกรุดทองคำไหม
ฝัง เอ้รู้สึกไม่มีนะ
ไม่ไม่ไม่มีฝังตะกรุดทองคำ
ไม่มีเฉพาะเฉพาะของไร่วรีนี้ไม่มี ไม่เห็นเลยผมยังไม่เห็น
อาจารย์ตอนแรกๆพระสวยพระถือว่าสวยไหมอย่างเงี้ยสภาพอย่างเงี้ย
มันก็ถ้าการดูจริงๆก็ไม่น่าจะสวยเพราะว่าหน้าตาไม่มี
ครับ
แต่ก็ยังผมก็ยังดีกับรุ่นนี้นะ
ครับ
ยังดีกับรุ่นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูที่หลัง อาจารย์อันนี้เป็นเนื้ออะไร
นี่ ไม่รู้เนี่ยถ้าถ้าของไร่วรีผมไม่รู้เลย
ครับ
เพราะว่าเราไม่ถามท่าน
ครับ
ของไร่วรีท่านทำเรื่องอะไร
อ่าไม่ได้ถาม
โอ้ยไปทำบุญกันไปถามเมื่อก่อนนี้ได้มาก็จบแล้ว
ไม่ได้ถามหลวงพ่อก็ให้ให้ให้มา
ก็รู้ออกจากวัดก็จบแล้ว คือ ไม่ได้สอบประวัติจนกระทั่ง ไม่รู้ว่าท่านจะดังเนี่ยใช่ไหม รู้ว่าท่านจะดังนี่
รับ พูดตรงๆก็คือรับมาส่งๆงั้นแหละ
อ่า อ่าก็ก็
ก็เหมือนพระหลวงตาแก่ๆหรืออะไรแก่ๆให้พระมา
ก็อย่างที่บอกไงไอ้ที่ผมไปเนี่ยไปทำบุญไม่ได้หวังอะไรอ่ะ
ครับ
คือท่านให้มาเราก็เยอะ
ครับ
ใช่ไหมท่านให้เยอะเราก็เยอะ
ครับ
เอาที่อย่างที่ผมบอกอะผมต่อไปเข้ากับกรุงเทพเนี่ยผมจะมีลูกมีเมีย
ครับ
ผมจะสร้างโรงงานเราก็เอาใครมาช่วยงานเราก็เอาพระนี่แจก
อาจารย์นี่ก็แจกไปเยอะเหรอ
เยอะ หลาย
อาจารย์สุรพลแจกพระ รุ่นแรกไปไป
หมายหมายถึงว่าไม่ใช่แจกเปล่าๆนะคือหมายถึงว่าเขามาช่วยงาน
ครับ
เขามาช่วยงาน
ใครมาช่วยงานก็แจกพระนี่ไป
เออใช่แต่ให้พระนี้ไป
ครับหลังๆนี่ไม่แจกแล้วสิ
โอ้ย
ไม่กล้าแจกแล้วสิ
โอ้ยเลิกแจกก็ตั้งแต่องค์ละเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนนี่ใครจะแจก
อะ อ๋อ
เออ เลิกแจกแล้ว
อาจารย์เคยแฝงไหมพระรุ่นนี้
เฮ้ยผมผมผมแขวนประจำแล้วก็ พกประจำ
ครับ
<laughs> เอาจริงๆเนี่ยทั้งพกประจำ
ครับ อ๋อ อันนี้พกประจำตะกรุดกี่ดอกอันนี้
ร้อยแปดดอก
ตะกรุดร้อยแปดดอก
ครับร้อยแปดดอก
อาจารย์ทำไมเขาขยันใส่ตะกรุดขนาดนั้น
อ่าผมจะไปรู้เป็นพันยังมีเลย
ฮะ
เป็นพันยังมีเลย เนี่ย แล้วผมพกประจำเนี่ย แล้วห้าองค์เนี่ยที่ที่ ที่ท่านทำให้ต่างหากที่ผมบอก เนี่ยตะกรุดไอ้ไม่ใช่ไอ้ไอ้ไอ้พลอยเม็ดใหญ่อะเห็นไหม
ครับ อ๋อใส่พลอยเม็ดใหญ่นี่ทำอาจจะให้ต่างหาก
ถ้าให้ต่างหากเฉพาะเฉพาะคนที่มาทำบุญเยอะมาช่วยวัดเยอะ
อ๋อนี่นี่อันนี้อันนี้สององค์นี้แฝงตะกรุด ใส่ตะกรุดจำนวนมาก
ครับมันมาก
อาจารย์เคยเจอคนอื่นใส่ตะกรุดเยอะขนาดนี้ไหม
มีครับมี
อะ
มีมี
ที่ไหน
ก็ตามที่คนเขาได้ไปอ่ะ มันก็มาโชว์กันในในเฟซเนี่ยมัน เป็นเป็นสี่ร้อยดอกสามร้อยดอกสี่ร้อยเก้าสิบเก้าดอกอะไรเงี้ยเขามีมีมีโชว์มาให้ดู
มี
ทีนี้ว่า
ใช่ไหม
ไอ้ มันก็ มันก็ต้องแท้แหละเพราะว่า เออ อยู่ๆท่านจะทำทำทำมันตะกรุดเยอะแยะเห็นไหม
ครับคือเคยถามไหมว่าทำไม
เออมันต้องมีความหมาย
ทำไมใส่แฝงตะกรุดเยอะขนาดนี้ฝังตะกรุดเยอะขนาดนี้
เพราะว่า
คนพิเศษ
เราก็ไม่รู้รู้แต่ว่าอาที่ผมได้มายังไง
อ่า
มันก็มีเท่าที่ผมมี
ครับ
นอกเหนือจากนั้น ไม่ได้ ไม่ได้รับจากวัดเราก็ไม่รู้
ครับ
มันหมดก่อนผมไปหรือหรือว่าออกหลังผมไป
ครับ
มันก็ไม่ได้รุ่นนั้นนะบางทีมีคนมาถามว่า รุ่นนี้ทำไหม ผมจะรู้ได้ไง <laughs> ไม่ได้รับจากมือ
ไม่ได้รับจากมือ
เออ ไอ้สิ่งไหนที่ผมรับจาก จากมือท่านน่ะ
กล้าพูดได้เต็มปาก
มาถามเลยกล้าพูดได้เต็มปากว่าว่าว่าอย่างเงี้ยผมยืนยันได้เลยว่าแท้
อ่าอย่างนี้เนี่ยอย่างเนี้ยรับจากมือ
แบบมืออย่างเงี้ยแท้แน่นอนอย่างเงี้ยรับจากมือแท้แน่นอน
เอารับจากมือ
อืม
นี่แฝงใส่ตะกรุดทองคำ
น่าจะเป็นทองคำ
ครับ
เพราะมันรุ่นหลังจากมวยแล้วไง
ครับ อาจารย์ในวงการเขาเขาเล่นหากันไหม
เล่นเด่นแต่ทีนี้มันหายากอ่ะผมไม่รู้ว่ามันมันอยู่ที่ไหนมั่ง <laughs> เราจะรู้ได้ไงมันอยู่ไหน
ครับ
ก็อยู่ที่ผมก็เท่าที่เท่าที่มี อยู่ที่ผมเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ครับ
แล้วนอกจากนั้น
อันนี้ออกวัดไร่วารีด้วยไหม
ไม่ใช่อันนี้ออกวัดละหารไร่
อันนี้ออกวัดละหารไร่แล้วนะครับไม่ได้ออกวัดไร่วารี
ครับครับเอาละ ครับครับ
อาจารย์คนเขาชอบระหว่างวัดไร่วารีกับวัดละหารไร่คนไหนชอบวัดไหนชื่อไหนมากกว่ากัน
ก็ ส่วนใหญ่เขาเขาก็พูดกันถึงเรื่องละหารไร่อ่ะ
ครับ
เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีคนได้เคยเห็นเท่าไหร่
ไม่มีคนเคยเห็นเท่าไหร่
ครับผมพูดได้เลยไม่เคยมีคนเห็น
อาจารย์ พอไม่เห็นมันก็บอกว่าไม่มี
ไม่มี
อ่ะอาจารย์พอคนไม่เห็นพระเนี่ย
เออ
มันก็ขาตีกินแล้วไม่มี
เออมันบอกไม่มี
แต่อาจารย์โสอาจารย์สุรพลมี
มีก็เพราะแล้วเนี่ยผมถึงเอามาให้ดูไงว่าว่าถ้าใครไปเจอเนี่ยเก็บนะครับเออ
ใครไปเจอลักษณะนี้เก็บไว้นะครับ
เก็บเก็บนะครับของแท้ครับเออเท่านั้น
ของแท้
ออกจากวัดแน่นอน
ออกจากวัดแน่นอน
เออ
ไม่ใช่งานท่าพระจันทร์
ไม่ใช่งานโอชาประจันอย่างนี้มาปลอมนี้ขายไข่
อ๋อถ้าปลอมต้องปลอมสวย
มันต้องปลอมสวยดิปลอมอย่างนี้นะเดี๋ยวไปขายไข่
ครับ
แล้วก็รับปลอมรุ่นที่ ไม่มีเอ่อรุ่นแรกๆอย่างเงี้ย ซึ่งคนรู้จักส่วนใหญ่รู้จักแต่ว่า พายกุมารเอ่อละหารไร่ใช่ไหม
ครับครับ
เออ
เขาไปปลอมรุ่นนั้นดีกว่า
ถ้าไปปลอมรุ่นนั้นดีกว่าที่ปลอมทำไมรุ่นนี้ขายไข่อ่ะ
ครับ
เออ ผมถาม
ถ้าใครเจอพระแบบนี้ลักษณะแบบนี้เก็บไว้เลย
ก็เก็บเลยเก็บเลยเออเก็บแท้แน่นอนครับ
ครับ
เออ จะเขียนข้างหลังอ่ะ ด้านล่างจะเขียนว่าวัดไร่วารี อย่างที่โค้ชให้ดูใกล้ๆอ่ะ เมื่อกี้
ครับ
ถ่ายใกล้ยังเมื่อกี้ถ่ายทั้งหน้าทั้งหลังยัง
ครับถ่ายถ่ายใกล้แล้ว
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยแท้แน่นอน จากวัด
อืม
สวีดัสสวัสดีครับ
ออกวัดไร่วารีปีไหน
ได้ โอ้โหสองสี่ สองสี่เก้ากว่าหรือมั้งผมว่านะ
ครับครับ
เพราะว่ามันมันเอ่อ รหัสไล่มันสอง ห้าหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่เนี่ยใช่ไหม
ครับ
นี่ก็สองสี่เก้ากว่า
ครับ อาจารย์เคยมี
แต่จริงๆผมก็ไม่รู้ออกไปไหนนะจะถามแต่ พอเราไปทำบุญก็ได้มา
ครับ
แล้วเราก็ไม่เคยสนใจว่า เออ มันเป็นเป็นอะไร เพราะเราตอนนั้นหลวงพ่อไม่ดังอ่ะใครจะมาสอบประวัติ
ใครตอนนั้นหลวงพ่อไม่ดังเลย
โอ้ยใครจะรู้จักนั่งเฉย
อ้าวแล้วอาจารย์อาจารย์เข้าไปทำไมถ้าไม่ดังหรือผ่านไป
ก็ลูกก็ลูกไม่ใช่ลูกน้องผมเออ
ไอ้คนแถวนั้นลูกน้องที่เป็นคนแถวนั้นมันบอกเล่าเรื่องราวกิตติศัพท์
เออเป็นคน ของตำบลก็บอกพ่อเขาเป็นเป็นลูกศิษย์
ครับ
ชวนผมไปทำบุญที่วัดนี้ผมก็บอกไปไปก็ไปก็เก่งเราก็ไม่รู้เก่งขนาดนั้นคือจริงๆท่านเก่งทางหมอยา
ครับอ่า
เดิมทีนี่นะ
ครับ
ท่านเก่งหมอยาใครเป็นอะไรก็รักษา
ครับ
ใช่ไหมเออ
ครับ
พอผมไปแล้วก็
อาจารย์เคยให้ให้ไปให้รักษาไหม
ผมไม่ได้เป็นอะไรเป็นไร
ไม่ใช่ไม่เคยเคยเคยไปให้หลวงพ่อรักษาอะไรไหมไม่เคย
ไม่เคยไม่เคย
ครับ
เพราะว่า
เขาเก่งเรื่องโรคอะไรเป็นหลัก
นอกจากไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะรู้แต่เป็นเป็นหมอ
พระหมอยา
พระหมอยาแล้วท่านปลูกบ้านได้เยอะ เพราะนั้นไอ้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 ที่ใส่ ต่อว่านว่านอะไรต่อว่านอะไรเนี่ย
สี
ก็จากวัดทั้งนั้น
ครับ
นะว่านสบู่เลือดว่านเถาหลง
ครับ
ว่านไผ่ดำ ว่านดอกทองอะไรพวกเนี้ย
ครับ
จากวัดทั้งนั้น
ครับ
แล้วมันก็เป็นป่ามันก็เยอะ
เขาเขาปลูกไว้บริเวณไหนแต่ปัจจุบันนี้ถ้าถ้า
จำไม่ได้แล้วโอ้โหชีวิตใจจำได้
สภาพวัดเปลี่ยนไปไกล
โอ้โหจำไม่ได้เลยเปลี่ยนเป็นแบบยิ่งกันหน้ามือเป็นหลังมืออีกอะ
แต่ก่อนนู้นมีอะไรบ้างกุฏิหลังเดียวหรือสองสามหลัง
ผมว่าที่ผมไปเนี่ยมันมี มันมีกุฏิสองหลังมั้ง
ครับ
แล้วก็มีมีโบสถ์เก่าๆอยู่อันนึง
ครับ
นะไม่ใช่โบสถ์อย่างปัจจุบันนี้นะโบสถ์เก่า
ไม่ใช่โบสถ์หลังปัจจุบัน
โบสถ์เก่าๆเท่านั้นแหละ
ครับ
เงียบเงียบมาก
ครับ
แทบจะไม่มีคน ไม่แทบจะไม่มีคนเข้าอ่ะ
ครับ
ผมต้องบอกว่า มานั่งคุยแล้วท่านก็ไม่เคยพูดไม่เคยจาแล้วก็เอ๊ะพระอย่างนี้แล้วใครจะมาทำบุญวะ ใช่ไหมโอ้จะแปลกเราก็นั่งแปลกอย่าง ไปวัดอื่นมีแต่คนชวน โยม มาทำบุญนะนี่ไม่พูดไม่อะไรทั้งหมด
ท่านไม่เคยชวนอาจารย์ทำบุญเลย
ไม่เคยไม่เคยชวน
ไม่เคยบอกบุญอะไรเลย
ไม่เคยบอกไม่เคยไม่ นั่ง นั่งแบบก็ก็ว่า ไม่ยินดียินร้ายอ่ะ
เฉย
เออเฉยแล้วผมก็มานึกเออแล้วมาถามลูกน้องว่าเฮ้ย แล้วท่านไม่พูดอย่างนี้แล้วจะมีแขกเข้าเข้าวัดหรือวะ
ไม่พูดอย่างนี้แล้วจะมีแขกใครมาวะเข้าวัด
เออ
ครับ
ไม่ชักชวนอะไรเลยไม่ไม่อะไรทั้งหมดเนี่ยแล้วแล้วมันจะมีมีแขกเข้าวัดหรือวะ
ครับ
ใช่ป่ะมีคนมาเข้าวัดทำบุญเหรอ
ครับ
แต่ผลสุดท้ายมันไม่ใช่เลยผลสุดท้ายมันมีทหารทหารเรือ
อาจารย์ตอนนั้นเพื่อนเพื่อนที่เป็นทหารเรือหรือคนรู้จักยุคปัจจุบันเนี่ยทหารเรือเข้าไปรับพระกันเยอะไหม
เยอะเยอะ
ปกตินี่เรานัดกันที่สัตหีบเราจะไปพาไปดูว่า
เออ ใช่ใช่พาไปคุยกับนายนายพลที่เขาเขา
ได้รับพระจาก
เอ่อจากท่านแล้วก็ จากวัดพรหมลินทร์ด้วยอะไรของเขาเนี่ยครับ วัดพรหมลินทร์กับกับเอ่ออาจารย์ดินกับหลวงปู่ทิมก็ซีกันนะ
ได้ได้จากวัดภูมิลินทร์ด้วย
เออได้พรหมลิน
ใครที่บอกว่าไม่ได้สร้างนอกวัดไม่ได้สร้างนอกวัดวัดภูมิลินทร์ก็มี
คือไม่ใช่พรหมลินเป็นคนสร้างนะคือหลวงปู่ทิมสร้างเสร็จก็
เอาไปให้วัดภูมิลินทร์
เอามาพรหมลิน
ช่วยแจกช่วยไปทำบุญ
เชิญแขก ใช่
วัดภูมิลินทร์ใกล้ๆนั้นไหม
เออ มันน่าจะ น่าจะอยู่ใกล้ๆกันนะ
ครับ
แต่เพียงผมไม่ถาม
ไม่ได้ถามอาจารย์
ต้องต้องต้องไปสัมภาษณ์เขาเอง
เพื่อน เพื่อนนายทหารที่เราจะไปสัมภาษณ์กันวันนี้เนี่ย
เออ พอดี
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับอาจารย์ตอนไหนรู้จักกันตอนไหน รู้จักกันตอนที่พระหลวงปู่ทิมดังแล้วหรือรู้ก่อนหน้านี้
เออ อุ้ยดังแล้ว
รู้จักกันดังแล้วเขาก็มี
ตอนก็มี
มีนายพลสองคน สามสี่คน
สองคนเป็นเป็นนายพลสองคน
ครับ
เป็นนาวาเอกสามสองคนหรือสามคนเนี่ยที่
ได้รับพระมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
อาจารย์ไม่ได้รับมาคนเดียว
โอ้ย ใครผมรับคนเดียวก็บ้า
นะเขาไม่ได้อาจารย์เขาไม่ได้สร้างพระไว้เพื่ออาจารย์สุรพลคนเดียว
ไม่ใช่ก็จะไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
ไม่
โอ้ย
เขาไม่ได้สร้างพระให้เซียนเล่น
ถ้าอย่างนั้นน่ะผมเป็น เป็นยิ่งกับเจ้ากรมแล้ว
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
และอีกอย่างเอามาทำไมโอ้โหเป็นเป็นแสนแสนองค์เนี่ยเอามาทำไม
ครับ ตอนนั้นพระไม่มี
ไม่ใช่เป็นหมื่นนะเป็นแสนนะ
พระไม่มีราคา
โอ้จะเป็นมีราคาอย่างนี้ขยับ
อย่างนี้ใครจะเอา
เออจริงๆไม่ได้มีความอัพ
ไม่สวยด้วย
พี่ว่าสวยไหมล่ะแต่ละอย่างเนี่ยสวยไหมล่ะ
ครับ
เออใช่ไหม
ครับอย่างนี้พอไหว
อย่างเงี้ยพอได้เพราะผมไม่รู้ท่านเอาบล็อกจากไหนมาให้ใครแกะพิมพ์แต่ว่าไอ้ส่วนอย่างเงี้ยนะน่าจะเป็นชาวบ้านแกะ
ครับ
ผมก็ไม่รู้นะแต่รู้แต่ว่าโอ้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับ
มันมันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันคลิปต่อไปอาจารย์ ทุกวันนี้เนี่ยพออาจารย์โชว์พระเยอะๆเนี่ย คำถามเดิมๆ พระอาจารย์สุรพลเก๊ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ปล่อยเขาเถอะ
ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไรก็จะเก๊ก็เก๊ไปเพราะว่าผมไม่ได้ไปขายเขา
อาจารย์รีบเก็บไปไหนอะกลัวหายเหรอ
เออ <laughs> ไม่ใช่ มันพกประจำติดตัว
อย่ารีบก็รีบ เพราะประจำติดตัว
เออ มันก็
เดี๋ยวก่อนอีกนิดนึงอาจารย์แต่ก่อนนู้นเนี่ยเขาไม่ค่อยแขวนพระขุนแผนกันเพราะว่า
ถ้าหาว่าเจ้าชู้
เพราะเจ้าชู้
แหวนและจนเออเพราะ ไปผู้หญิงหมดผู้หญิง
พระขุนแผนแขวนแล้วจน แขวนแล้วรวย
แต่ปัจจุบันไม่ใช่ปัจจุบันแขวนแล้วรวย
แขวน แขวนแล้วรวยมันเปลี่ยนมาตอนไหนอาจารย์
ก็เอ่ออีตอนที่ คนเอาไปค้าขายเป็นค้าขายดีไง
ครับ
แล้วก็คนห้อยบางคนเอาไปไปใส่แล้วมีโชคมีลาภใช่ไหม
ครับ
มันก็ถูกหวยรวยโป อย่างบางคนได้ไปปุ๊บก็เห็นเด็กวิ่ง อย่างเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีคนหนึ่ง
ครับ
มาจากหลักสี่เขาไล่ฟังว่า เขาฝันเห็นเด็ก
ครับ
ฝันเห็นเด็กนะซึ่งปกติไม่เคยฝันเลย แล้วก็ฝันเห็นเด็ก เขาอุ้มเด็ก เด็กตัวนิดเดียวแต่ทำไม พักเดียว เด็กมันพูดได้เพราะว่า
อ่า
ก็พอดีกลางคืนเขาเขาโทรมาไงโทรมา เอ่อ เอาไผ่ดำ
ครับ
ก้อนไผ่ดำนะ
ว่านไผ่ดำ
เออแล้วปรากฏว่าคืนนั้นเขาฝันเลยฝันเด็กไป
ครับ
ไปเยี่ยมเขาเลย
ครับ
จะมาถึงโอ้ดีใจใหญ่เลยก็โอ้ผมไม่เคยฝันเด็กอย่างเงี้ยนะ
อาจารย์ครับเดิมทีนี้อาจารย์จะประกวดพระในวันที่สาม
ใช่ครับแต่ตอนนี้ต้องเลื่อนแล้ว
เดิมทีอาจารย์จะจัดประกวดพระในนามของชมรมในวันที่สามพฤษภา
ครับแต่ตอนนี้ขอเลื่อนก่อนให้ให้ให้โรคโควิดมัน
แต่ตอนนี้ เลื่อนอย่าง ให้เลื่อนเลื่อนอย่างไร้กำหนด
อ่าไร้กำหนดเพราะว่าให้ ไอ้โรคอันเนี้ย มันยุติก่อน
ครับ
เพราะไม่งั้นไม่มีใครกล้าไปงานแน่เพราะทุกคนปัจจุบันนี้นะกลัวตายหมดทุกคนเพราะ
กลัวตาย
อ่าแน่นอนโอ้บอกว่าเป็นแล้วตายนี่
ใครบอกเป็นแล้วไม่ตาย
โอ้ย อ้าวพี่เห็นไหมเอ่ออะไรนะไอ้หนูเล็กก่อนบ่ายร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลย
กลัวตาย
อ่ะก็เข้าไปนั่งใกล้แมทธิวไงแมทธิว
โอ้อาจารย์ดูข่าวด้วยเหรอ อาจารย์ดูข่าวด้วยเหรอ
อ่านั่นแหละก็นั่งใกล้แมทธิวแล้วทีนี้พอแมทธิวเป็นใช่ไหม รอบข้างก็กลัวกันหมด
อาจารย์ถ้าผมผมจะขอแบ่งพระนี่ทำไง
อันนี้ก็บอก อาจารย์จะแบ่ง
ถ้าผมจะขอแบ่งสมมติว่าผมจะมาขอแบ่งอาจารย์เก็บไว้เยอะจังแบ่งองค์สององค์ได้ไหม
ได้สำหรับสำหรับพี่ไตรเทพยังไงก็ได้
ไม่คนอื่นดิคนที่ชมรายการเนี่ย
เอา คนที่ชมรายการก็ได้ถ้าถ้าเขาเชื่อและศรัทธา
อ่า
ก็โอเคแบ่งให้แต่ไม่ใช่ว่า
ถ้า แบ่งให้ทุกคน
ไม่ให้ทุกคนแล้วไม่ใช่คนเอาเยอะๆไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ก็แบ่งปัน
ให้เอาไปใช้
ให้ใช่แต่ละคนในองค์
ถ้าเชื่ออาจารย์มาได้
ใช่ถ้าไม่เชื่อมันต้องมา
ถ้าเชื่อเซียนก็โดนโดนเซียนไปถ้าเชื่อหนังสือก็โดนหนังสือไป
ไป
อาจารย์ปีนี้เท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบแปดแล้ว
ปีนี้อาจารย์สุรพลเจ็ดสิบแปดแล้ว
อืม
อาจารย์ตอนอาจารย์อาจารย์เล่นพระนี้เซียนมันเกิดกันยัง
ยังผมว่าทุกคนที่เป็นเซียนปัจจุบันเนี่ยนะ เออ ยกเว้นแต่เซียนอายุได้ไล่ผมอย่างเงี้ยก็ทันแต่ถ้าเซียนอายุห้าสิบหกสิบนี้ไม่ทันทั้งนั้น
อ่า
รับรองว่าไม่ทันผมกล้าพูดเลยไม่ทัน
อ่า
ไม่ว่าจะพระอะไรก็ไม่ทัน
ครับ
ตั้งตัวเป็นเซียนตั้งตัวเป็นโอเซียนใหญ่ชี้ผิดชี้ถูกว่าคนนั้น
อาจารย์เป็นโคตรเซียนไหม
ผมไม่เข้าเซียนผมไม่ได้เซียน
อาจารย์เป็นโคตรเซียนไม่ไม่ใช่เซียนนะ
ผม
อาจารย์
สะสมไม่ได้โคตรเซียนแต่แต่แต่ที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่า
ไม่ใช่โคตรเซียนนะเป็นปู่เซียนเหรอ
แต่ละคนน่ะ ที่มาชี้ว่าพระเขาเกเนี่ย มันเกิดทันที่ไหน
ครับ
ฮะ แล้วอย่างบางคนบอกว่าไม่ได้สร้างแล้วมึงไปรู้ได้ไงเขาไม่ได้สร้าง ถูกไหม
ครับ
เออ นั่นก็ผีมึงไปแอบดูเขาหรือไง
ครับ
ฮะ
อาจารย์นี่เกิดทัน รับมากับมือ
ผมรับมือกับมือแน่นอนทันยังไงก็ทัน
มันแต่ก่อนนู้นถ้า ถ้าโทรศัพท์ถ่ายรูปได้ที่ป่านนี้สบายแล้ว
โอ้โหป่านนี้ผมผม
ถ้าถ้าถ่ายรูปเซลฟี่กับหลวงปู่ทิมได้นี่สบายแล้ว
โอ้โห ใครจะคิดอ่ะ ลูกน้อง ประจำตัวผมยังถามเลยเอาไปทำมาเยอะแยะ
เอาไปทำไม
เออเอาไปทำมาเยอะแยะ ผมไม่ทำมาเยอะแยะมันเห็นแต่ทงทงเอาไปทำมาเยอะแยะบอกมึงไม่รู้อะไร วันหลังก็ กลับกรุงเทพแล้วมันมีลูกมีเมียแล้ว เปิดโรงงานก็
เอาไปองค์
ใครมันเอ่อใครมาช่วยงานเราก็แจก
อาจารย์อันนี้เขาเล่นกันเท่าไหร่
ตอนเนี้ยตอนนี้ก็ ตอนนี้ในวงการนะ ในวงการที่
อันนี้เฉพาะเพราะเฉพาะของอาจารย์ก่อนอันเนี้ย
อันอันนี้ยังไม่รู้อ่ะเพราะเพราะผมยังไม่เคยขายก็เลยไม่รู้มันเท่าไหร่
ที่ที่ที่มาที่
แต่แต่ที่ก็ลงกันขายกันเนี่ยองค์สามหมื่นห้าห้าหมื่น
ที่ที่มีเยอะๆเนี่ย ที่มีเยอะๆนี่อาจารย์ไม่ได้เปิดแผงที่บ้าน
ไม่ได้เปิดอะไรทั้งที่ไม่ได้
ที่ร้านหรือไม่ได้ไปตั้งแผงที่ไหนนะครับ
บ่าไม่ไม่เคยใครใครเคยเจอผม ตั้งแผงที่ไหนขายแล้ว
เอายกให้ทั้งแผงเลย ยกให้หมดเลยพระ
ไม่ใช่ยกให้อย่างเดียว คือคือมาด่าหน้าบ้านเลย <laughs> มาตอแหล
ครับ
อ่ะจริงๆผมไม่เคยไปไปแผงพระที่ไหนที่จะไปเปิดขายพระไม่เคยไม่เคยรับรองยังไงก็ไม่เคย
อาจารย์เคยซื้อมาไหมยุคหลังๆเนี่ย
ไม่
ถ้าถ้าเจอพวกนี้ซื้อไหม
ถ้าสมมติเจอเจออย่างเงี้ยนะผมก็ว่าน่าจะซื้อแต่ไม่ได้เจอหรอกไม่มีโอกาสซื้อ
เพราะว่าเขาห่วงกันมาก
รุ่นนี้ใครมีอ่ะ ใครมีก็ไม่ออกมาพอออกมามันก็ ผมผมก็ไม่รู้ท่านทำเท่าไหร่นะ
เออ เออ
รุ่นเนี้ยแต่ว่ามันในในท้องตลาดผมบางทีเดินดูเนี่ยมันไม่มีหาไม่เจอ
ครับ หาไม่เจอ
เออหาไม่เจอ อ่าเพราะฉะนั้นทุกคนที่ดูดูรายการอยู่วันนี้นะ ถ้าใครเจอเนี่ย รีบเอาไว้เลยอย่าชักช้าเก็บไว้เลยอย่าชักช้า
เก็บไว้ โอ้ยอาจจะอาจอาจจะซื้อได้องค์ละหลักร้อยนะ
ก็ก็โอเคเขาตีปลอมมามันก็ร้อยสองร้อยก็ซื้อได้ใช่ไหม
เพราะเขาพระพระมันไม่สวย เพราะพระอย่างนี้เนี่ยมันไม่สวยมันแบบ เฮ้ยใครจะคิดว่าหลวงปู่สร้างไว้
ใช่ แต่มีชื่อหลวงปู่นะเอาอิสริหลวงปู่ทิมตรงเนี้ยอ่านอ่านดูเนี่ย
ครับผม มีมีชื่อหลวงปู่ทิมเขียนไว้
เออหลวงปู่ทิมอิสริโกเนี่ยอยู่นี่
ครับผม
เพราะฉะนั้นอันนี้อันอันนี้ไม่ผิดพลาด
อืม ครับสำหรับพระหลวงปู่ทิมรุ่นแรกออกวัดไร่วารี ที่ไม่ค่อยสวย กับอาจารย์สุรพลแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับอ่ะโอเค